แถวถนนกำแพงเพชรนะครับเราคงพอจะทราบข่าวบ้างประมาณสักเที่ยงคืนมีชายฉกรรจ์
ครับ
20 กว่าคน นะครับแล้วก็มีการ์ดด้วยพร้อมกับรถแบ็คโฮ5 คันจะรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตลาดนัดรถไฟนะครับก็เป็นร้านค้า
ครับ
ของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเขาก็ไม่ยอมนะครับว่าเอ้าไหนเคยคุยกันแล้วว่าจะขอผ่อนผันกันจะขอขายอยู่ตรงนี้ประมาณสัก6 เดือนก่อน
อืม
แล้วทำไมอยู่ๆจะมาขุดจะมารื้อแถวนี้นะครับจนกระทั่งมีปากมีเสียงกัน ที่สุดแล้ววันนี้นะฮะ ทางคุณประภัสร์จงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ประชุมกับผู้ค้าตลาดนัดรถไฟนะครับ แล้วคุณประภัสร์ก็ บอกนะครับว่า คือทางการรถไฟแห่งประเทศไทยชื่อย่อเขารฟท.เนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาจะใช้พื้นที่นี้ก่อสร้างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อถึงรังสิตพื้นที่ที่เขาเข้าไปรื้อ ขุดเจาะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะฮะเขาจะใช้เป็นสถานีกลางบางซื่อแล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุง แล้วก็รฟท.เนี่ยนะฮะก็เคยแจ้งให้ผู้ค้าทราบล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้แล้วว่าจำเป็นต้องใช้พื้นที่นี้ ต่อมาเมื่อวันที่ 1 มีนาคมปีนี้นะฮะที่ผ่านมาทางรฟท.ก็ไปลงสัญญาลงนามในสัญญาจ้างกลุ่มกิจการร่วมค้า SU นะครับ ซึ่งเขาก็ต้องใช้พื้นที่ ที่จะใช้ในการก่อสร้างนะครับ ฉะนั้นก็เลยทำให้ ทางกลุ่มผู้รับจ้างเนี่ยนะฮะที่จะต้องทำเป็นต้องก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อเนี่ยเขาเลยต้องมาจัดการเคลียร์พื้นที่
อืม
ฉะนั้นทางออกของปัญหานี้ก็คือว่าทางรฟท.ก็จะให้ผู้ค้าที่ตลาดนัดรถไฟเนี่ยนะฮะ ย้ายไปใช้พื้นที่บริเวณโกดังเก็บพัสดุของรฟท.ภายในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ แล้วก็ให้ใช้พื้นที่นี้ฟรีเป็นระยะเวลา 5 เดือนก็จะไปสิ้นสุดปลายเดือนตุลาคม หลังจากนั้นทั้งหมดต้องย้ายไปอยู่ที่บริเวณถนนศรีนครินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่เอกชน
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ ซึ่งผู้ค้าเขาก็โอเคยินยอมนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นที่เก่าที่เขา เป็นที่ ที่ถูกเข้าไปรื้อเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะขายไม่ได้ละ
ครับ
1 มิถุนายนก็ต้องไปขายบริเวณโกดังที่รฟท.เขาเตรียมไว้ให้ขายได้ 5 เดือนแล้วขายฟรีเขาไม่
ครับ
อืม
เก็บเงิน
อืม
หลังจากนี้ก็ต้องไปอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะฮะซึ่งเขาเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วนะครับ
ซึ่งก็เปิดแล้วนะฮะ
เปิดแล้วบางวัน
เปิดแล้วเหรอ
ตลาดนัด สวนรถไฟที่ศรีนครินทร์หลังซีคอนไง
อ๋อ
เปิดวันพุธพฤหัส
อ่า
ก็แสดงว่ามีบางส่วนย้ายมาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อ
อืม